เงินเฟ้อสหรัฐต่ำกว่าคาดตลาดเริ่มคึกนะครับ XRP พุ่งทะลุ สอง เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ XRP นะ Market Cap นั้นเนี่ยแซง Tether ชั่วคราวนะครับ BlackRock เตรียมลุย XRP อี ที เอฟ กฎหมายยกเว้นภาษีของสหรัฐอเมริกากลับมานะ XRP พุ่ง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงไหมนะครับ นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของ Altcoin Season ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ร้อนแรงที่สุดในรอบหลายปีนะครับสวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยช่องที่พาเพื่อนๆไปเจาะลึกทุกข่าวสำคัญในโลกของคริปโตและ Macroeconomic ครับคำเตือนนะครับวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและมุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือการลงทุนนะโปรดใช้วิจารณญาณก่อนตัดสินใจด้วยนะครับ เอ่อก่อนจะพูดถึงตัว XRP นั้นเนี่ยขอเกริ่นนะข่าว เศรษฐกิจใหญ่นะครับล่าสุดที่มีผลโดยตรงต่อภาพรวมของตลาดคริปโตทั้งหมดนะครับ ล่าสุดนั้นเนี่ยตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาประจำเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็อยู่ที่ สองจุดสาม นะซึ่งน้อยกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้นะครับและยังถือว่าต่ำที่สุดตั้งแต่กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยทีเดียวนะครับรายงานจากกระทรวงแรงงานสหรัฐระบุว่าดัชนี ซี พี ไอ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเดียวนะครับส่วนตัว Core ซี พี ไอ ที่ไม่รวมอาหารและพลังงานก็เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสอง เช่นกันนะครับ ถือเป็นสัญญาณบวกต่อสินทรัพย์เสี่ยงทุกชนิดนะโดยเฉพาะคริปโตเพราะเงินเฟ้อที่ชะลอ ลงนั้นเนี่ยอาจ ลดแรงกดดันให้เฟดนะครับต้อง ขึ้นดอกเบี้ยต่อเอ่อต้องค้างดอกเบี้ยไว้ต่อนะครับ ตลาดก็เริ่มคาดการณ์นะว่าเฟดนั้นเนี่ยอาจจะเลื่อนการลดดอกเบี้ยครั้งแรกจากมิถุนายนไปเป็นกันยายนแทนนะครับซึ่งจะทำให้มีแรงซื้อต่อเนื่องอยู่เหมือนกันนั่นในตลาดคริปโตและหุ้นนะครับยาวไปจนถึงกลางปีนะครับ <coughs> และแม้และเมื่อรวมกับประเด็นสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา และการผ่อนคลายภาษีของทรัมป์ในบางรายการมันยิ่งเพิ่ม ความไม่แน่นอนและโอกาสให้คริปโตนั้นเนี่ยกลายเป็นคริปโตโดยเฉพาะ Bitcoin นะกลายเป็นที่อีกหนึ่งตัวเลือกนะครับของนัก ที่หลบภัยนะของนักลงทุนด้วยนะครับ ทีนี้กลับมาที่ตัว XRP กันบ้างนะใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นเนี่ยตลาดคริปโตก็ค่อนข้างที่จะคึกคักนะครับเมื่อ XRP พุ่งทะลุประมาณสักสอง เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะตอนนี้อยู่ที่ สองจุดห้าสี่ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ XRP นะครับและ ขึ้นแซง Tether เป็นที่สามของตลาดได้ชั่วคราวนะครับ แม้ตอนนี้จะถูก Tether แซงคืนนะแต่สิ่งนี้ก็เป็นสัญญาณนะว่าตลาดคริปโตเริ่มตื่นตัวอย่างจริงจังอีกครั้งนะครับนักวิเคราะห์หลายคนชี้ว่าทิศทางตลาดคริปโตนับจากนี้จะเป็นขาขึ้นต่อเนื่องนะโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาจากความเคลื่อนไหวในเรื่องของสงครามการค้าท่าทีของทรัมป์ที่ดูจะผลักดันให้ตลาดคริปโตไปต่อไม่หยุดด้วยนะครับ ในส่วนของราคาของตัว XRP นะตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก สองจุดห้าสาม เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ XRP นะครับ ยังอยู่ที่แนวต้านสำคัญตรงนี้อยู่นะที่ประมาณสัก สองจุดห้าหก เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ XRP นะครับ เอ่อก็เรียกว่ามา test นะที่แนวรับตรงนี้ต้องมาลุ้นกันว่าจะกลับลงมา test ที่ตรงนี้อีกหรือเปล่านะครับ ที่มาสัก สองจุดสอง เหรียญนะแต่แนวต้านที่สำคัญที่ต้องทะลุขึ้นไปให้ได้นั้นเนี่ยก็คือที่ สองจุดห้าหก เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ XRP นะครับเคยทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้นั้นเนี่ยล่าสุดเกิดขึ้นช่วงต้นเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ และ ก็ XRP ในช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะมีข่าวดีรัวๆเหมือนกันนะที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับ ล่าสุดนั้นเนี่ยก็ บริษัท โลจิสติกนะครับ รายใหญ่รายหนึ่งนะในฟลอริดานั้นเนี่ยก็เซ็นดีลการเซ็นดีลนะครับประมาณ ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับโดยจะใช้ XRP สำหรับการชำระเงินแบบเรียลไทม์นะ ซึ่งยังไม่พอเท่านั้นนะครับทาง รัฐนะครับ มิสซูรีในสหรัฐอเมริกากำลังผ่านกฎหมายยกเว้นภาษี Capital Gain สำหรับ Bitcoin หุ้นและ XRP นะครับกฎหมายถ้ากฎหมายนี้ผ่านจริงนั้นเนี่ยก็จะเป็นจุดเปลี่ยน ครั้งใหญ่นะของวงการการถือครองคริปโตในสหรัฐอเมริกานะครับและอาจจุดชนวนให้รัฐอื่นๆทำตามได้ด้วยนะครับเพราะนี้ไม่ใช่แค่การลดภาระภาษีธรรมดาแต่เป็นการเปิดประตูให้เงินทุนจากนักลงทุนรายใหญ่ หลั่งไหลเข้าตลาดคริปโตแบบถูกกฎหมายและไม่ต้องแบ่งกำไรให้รัฐนะครับ และถ้ารัฐมิสซูรีทำสำเร็จมันจะกลายเป็นแรงกดดันเชิงนโยบายที่ทำให้รัฐอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเท็กซัสฟลอริดาหรือแม้แต่แคลิฟอร์เนียต้องลุกขึ้นมาแข่งขันนะเพื่อดึงดึงดูดนักลงทุนเช่นกันนะครับ อย่าลืมนะว่าผู้นำทางการเมืองหลายคนนั้นเนี่ยเริ่มหันมาใช้ เรื่องคริปโตเป็นกลยุทธ์ในการหาเสียงนะครับการยกเว้นภาษี Capital Gain คราวนี้ จึงอาจเป็นแค่จุดเริ่มต้นของแนวนโยบายระดับชาตินะที่จะพลิกโฉม สถานะของสหรัฐ ในฐานะ Crypto Capital of the World อย่างแท้จริงอย่างที่โดนัลด์ทรัมป์ต้องการที่จะทำนะครับและถ้าเรื่องนี้ขยายผลได้จริงนั้นเนี่ย XRP และ Bitcoin จะไม่ใช่แค่สินทรัพย์เก็งกำไรอีกต่อไปนะแต่จะกลายเป็นเครื่องมือการเงินหลักนะที่ถูกใช้อย่างแพร่หลายทั้งในภาคธุรกิจและชีวิตประจำวันนะครับ และถ้าเพื่อนๆคิดว่าแค่นี้ยังไม่พอนะอีกสักครู่ผมจะพาไปดูข่าวข่าวหนึ่งนะครับที่มีการพูดกันนะที่อาจทำให้ XRP ระเบิดได้มากกว่านี้อีกหลายเท่านะเพราะเกี่ยวข้องกับ BlackRock นะบริษัท บริหารสินทรัพย์อันดับหนึ่งของโลกด้วยนะครับ ซึ่งกระแส อี ที เอฟ นะ XRP นั่นเนี่ยก็ยังมีอย่างต่อเนื่องนะครับ BlackRock บริษัทบริหารสินทรัพย์อันดับหนึ่งของโลกนะเพิ่งเข้ามาพูดคุยกับ เซก นะเกี่ยวกับ เรื่องของ Tokenization และ อี ที เอฟ นะซึ่งทำให้หลายคนเดาว่า XRP อาจกลายเป็นเป้าหมายต่อไปหากทาง BlackRock ยื่นเรื่องหากทาง BlackRock ยื่นเรื่องจริงนั้นเนี่ยนั่นก็จะเป็นตัวเร่งนะให้ เซก ไฟเขียว อี ที เอฟ XRP อย่างรวดเร็วนะครับเหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับ Bitcoin และ Ethereum นะ อย่าลืมนะว่าก่อนหน้านี้นั้นเนี่ยทาง Brad Garlinghouse ซี อี โอ ของ Ripple นั้นเนี่ยก็เคยออกมาพูดนะว่า XRP อี ที เอฟ อาจจะมาในครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับตอนนี้มีการยื่นขอ อี ที เอฟ XRP มากกว่า สิบแปด รายแล้วนะและสถาบันการเงินกว่า เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ บอกชัดนะว่าพร้อมลุยลงทุนใน XRP ทันทีที่มี อี ที เอฟ เปิดเทรดนะครับ นะและก่อนจะจากกันสำหรับคลิปนี้นั้นเนี่ยผมขอทิ้งท้ายด้วยคำทำนายที่แรงที่สุดตอนนี้นะครับ Standard Chartered สถาบันการเงินระดับโลกออกมาทำนายว่า XRP อาจพุ่งขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ระดับ สิบสองจุด ห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐภายในปี สองพันยี่สิบแปด นะครับและสิ่งที่น่าจับตา ยิ่งกว่านั้นคือทางธนาคารยังคาด ว่าใน XRP Spot อี ที เอฟ จะได้รับการอนุมัติภายในไตรมาสที่สามของปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ก็เรียกว่าถ้าทั้งสองนี้ถ้าทั้งสองสิ่งนี้เกิดขึ้นพร้อมกันนั้นเนี่ยการยอมรับ อี ที เอฟ และราคาพุ่งทะลุแนวต้านสำคัญนั่นอาจเป็นการจุดประกายครั้งใหญ่ให้กับ XRP นะครับทั้งในแง่ของ สภาพคล่องความเชื่อมั่นจากนักลงทุนและโอกาส ในการเป็นตัวหลักในยุคของ Altcoin ที่จะมาถึงด้วยนะและก็จะเป็นผลดีนะครับเป็นตัวจุดเริ่มต้นนะก็จะเป็นผลดีต่อ Altcoin ตัวอื่นด้วยนะไม่ว่าจะเป็น Solana นะครับ ตัว Cardano นะครับตัว Sui นะ Chainlink อะไรพวกนี้นะ พอเราเห็น Altcoin ที่มี Market Cap ใหญ่ที่สุดตอนนี้นั้นเนี่ยรองจาก ตัว Bitcoin นั้นเนี่ยก็คือตัว Ethereum นะครับ และก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ ติดหนึ่งในท็อปหนึ่งร้อยนะของสินทรัพย์ทั้งหมดทั่วโลกนะอยู่อันดับที่สามสิบสี่นะครับที่มีมูลค่าเกินหนึ่ง มูลค่าตลาดตอนนี้อยู่ที่สามร้อยเจ็ด billion ด้วยนะ นั่นก็จะส่งผลเป็นโดมิโนเป็นโดมิโนนะครับให้การยอมรับตัวคริปโตนั้นเนี่ย ดีมากขึ้นไปด้วยนะครับ สำหรับตัว Bitcoin ตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้ก็อยู่ที่ประมาณสักสาม เอ่อหนึ่งแสนสามพันเจ็ดร้อยเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับ ยังก็เรียกว่าเป็นอีกแนวรับหนึ่งนะตรงนี้เริ่มจะสร้างอีกแนวรับหนึ่งแล้วนะที่ประมาณสัก แสนสองนะครับแสนสองพันนะครับ ส่วน Bitcoin Dominance ก็อยู่วันนี้ พุ่งขึ้นมานิดหน่อยนะสำหรับตัว Bitcoin Dominance ก็ยัง อยู่เหนือเส้น ยี่สิบ weekly moving average อยู่นะครับ ภาพของ altcoin season นั้นเนี่ย จะต้องเป็นภาพแบบนี้นะเป็นภาพที่ Bitcoin Dominance ย่อตัวต่ำลงนะครับ ในขณะที่ราคา Bitcoin ค่อนข้างที่จะ sideway นะหรือไม่ได้พุ่งขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ ถ้าสองอย่างนี้เกิดขึ้นนั้นเนี่ยนั่นคือ altcoin season อย่างแท้จริงเราเห็นมาแล้วในปี สองพันสิบเจ็ด นะแล้วก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เหรียญอื่นๆนะ Ethereum นะอยู่ที่ประมาณสัก สองพันห้าร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ อี ที เอช นะครับยังอยู่เหนือเส้น ยี่สิบ weekly moving average ได้อยู่นะราคานะครับมีแรงเทขายนะครับมาแตะที่เส้น ยี่สิบ week เอ่อ เอส เอ็ม เอ นะก็มีแรงซื้อกลับขึ้นไปนะครับ Ethereum เทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin ดูเหมือนใกล้นะที่จะไปจ่อทะลุเส้น ยี่สิบ weekly moving average ได้แล้วนะครับ XRP ก็อย่างที่บอกนะราคา ยังอยู่ที่แนวต้านสำคัญที่ประมาณสัก สองจุดห้า เหรียญนะ ตัวอื่นนะครับ Cardano อยู่ที่ แปดสิบ เซนนะครับ ก็ยังอยู่เหนือเส้น ยี่สิบ week เอส เอ็ม เอ ได้อยู่นะ มา test ตรงนี้แล้วก็มีแรงซื้อกลับขึ้นไปนะ โอเคนะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆฟังวันนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆในวงการคริปโตและ macroeconomic ก่อนใครนะครับ ขอบคุณมากที่ดูคลิปมาจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ